น้องปราบทายาทฟาร์มโชคชัย เรียกได้ว่าหากจะเอ่ยถึงชื่อ สู่ขวัญบุรกุลเป็นอดีตพิธีกรรายการเรื่องเล่าเช้านี้ คู่กับคุณสรยุทธสุทัศนจินดา เจ้าของวลีเด็ดของมันต้องมี ต้นแบบฉบับของผู้หญิงไทยหลายๆคนค่ะ โดยเฉพาะสาวๆนักช้อปปิ้งทั้งหลาย ในทางด้านของชีวิตครอบครัวสู่ขวัญเอง แต่งงานเป็นภรรยาของโชคบุรกุลค่ะ ทายาทของนายโชคชัยเจ้าของฟาร์มโชคชัยนั่นเอง และทั้งคู่นั้นนะคะ ก็มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องปราบบุรกุลนั่นเองค่ะ ปัจจุบันน้องปราบเนี่ยเป็นทายาทคนเดียวของสู่ขวัญบุรกุล ซึ่งอายุ สิบหก ปีแล้ว งานนี้ทางด้านของคุณแม่ขออัปเดตภาพความหล่อของน้องปราบให้ได้ติดตามกัน ต้องบอกว่าหน้าตาดีมากๆ จะเป็นยังไงสำหรับภาพของหนุ่มคนนี้ มาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ